โอเค สวัสดีครับ โอเค โอเค สวัสดีครับ อยู่กับรายการ วี ที เอ็น ที วี เช่นเคย วันนี้เราจะมาสอนการแปลงร่างเป็นพวกตัวเองครับ เพราะว่ามีคนมาถาม มีคนถามมาเยอะว่าแปลงร่างเป็นพวกตัวเองยังไง อันดับแรกเราจะทำแบบนี้เลยฮะ เอ้ยอย่าเพิ่งไปเลยกำลังจะสอนไปแล้ว โอ้ โอเคอันดับแรกสำหรับคน คนที่ไม่ได้ตั้งค่าให้เปลี่ยนเร็วกดเลขสี่คลิกซ้ายมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กดขอไข่เลย นี่มันจะมีสังเกตตรงที่แปลงร่างสปายตัวสีตัวละครที่เราต้องการจะแปลง จะแปลงร่าง เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นสเกลพวกตัวเองฮะ ถ้าผมแปลงร่างเป็นพวกตัวเอง ผมแปลงร่างเป็นพวกตัวเองแล้วใช่ไหม อยากเปลี่ยนอีกกดขอไข่ สำหรับคนที่เปลี่ยนอาวุธอย่างรวดเร็ว เลื่อนมาเลยให้เจอนี้ แล้วก็กด กดขอไข่ก็จะเปลี่ยนร่างเป็นพวกตัวเองแล้วสังเกตแถบด้านล่างดู นะ เปลี่ยนเป็นพวกตัวเอง เปลี่ยนเป็นพวกตัวเองทำไม ก็อย่างเช่นเวลาเราเจอ spy หลอกมาเงี้ยเราก็เดินมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฮโลแล้วก็เดินไป เดินไปหามันแล้วพอมันวิ่งหนีเราเสร็จเราก็ไปแตะนี้เลย ต่อไปเราจะสอนการเปิดคอนโซล คอนโซลมาที่ตัวเลือก option เลือกลงมาช่วงสุดท้าย แล้วก็มาลองทำนี่เปิดใช้คอนโซลพัฒนาหรือคำว่า Toggle Console อะไรอย่างหนึ่งเสร็จแล้วก็ เลือกขนส่งถึงคอนโซลแล้วก็มาคลิกอันนี้ก็กด มาตรงนั้นเออลืมบอกไปมันตรงนี้ ที่ไอ้ตรง Toggle Console เนี่ยปิดให้เป็น เอฟ หนึ่ง ฮะแล้วเพื่อกด เอฟ หนึ่ง เสร็จก็จะเปิดคอนโซลแล้วก็ไว้พิมพ์สูตร อย่างเช่นเซิร์ฟนี้เลยที่ผมเป็นแอดมิน โอเค เอา report ช่วงแถม นี่ฮะพอเราแปลงร่างเป็นพวกตัวเองเสร็จเธอเพอสมมติมันเอาไว้ใช้กับโดนที่วัน
The enemy has received additional time.
เราก็จะแปลงร่างไปไป backstab คนคนหนึ่ง ชื่อว่า อ้าว อ้าวชิบหายแล้วเหรอ โอ้ เอ้ยอย่า เอ้ยเกิด backstab ได้แล้ว เฮ้ยนี่เราฆ่าคนได้หนึ่งคนแล้วเย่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  เย่เย่